สวัสดีพี่น้องเกษตรมือใหม่ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็จะมาทำดินปลูกทุเรียนต้นถอนนะครับ ส่วนผสมก็สำหรับผมก็จะเอาหินลูกรังนะครับ ผสมกับแกลบดิบครับผม ก็เริ่มจากดินลูกรังนะครับ ลงก่อนหนึ่งกระสอบครับผม เทลงไปเลย พื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับ ผมต้องเอากระสอบมาเสริม ปูเข้าไปนะครับ ผมต่อไปก็จะเป็นแกลบดิบนะครับ ครึ่งกระสอบนะครับผม เทลงไปเลย ผสมกันนะครับ หนึ่งกระสอบต่อครึ่งกระสอบนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับ เขี่ยเข้าให้เข้ากัน มาต่อกระสอบที่สองครับ คลิปนี้ให้แฟนถ่ายให้ แต่กับตั้งกล้องอีกข้างครับผม ก็เลยเป็นจอเล็กครับ ก็เก็บเศษหญ้าออกก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นราทีหลัง แล้วก็แกบตามลงไปครับผม แล้วก็คลุกให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ ผมให้ทั่วนะครับ ให้สม่ำเสมอให้เข้ากันดีครับผมผสมเข้ากันเลย การใส่แกลบผสมกับดิน ก็เพื่อให้เพิ่มโพรงอากาศระหว่างดินไม่ให้หนาแน่นเกินไปนะครับ สำหรับดินปลูก ผสมเข้ากัน ครับผมการผสมดินปลูกก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปต่อไปมาชมการปลูกทุเรียนต้นถอนนะครับ ว่าจะมีวิธีการปลูกยังไงนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทั้งเก่าและใหม่นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ที่ให้กำลังใจนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปครับผมขอบคุณครับ